เดี๋ยวพี่น้องผู้หญิงว่าเลยฉันได้ประโยชน์อะไรมั่งมาฟังนี่ทราบว่าเรื่องคนชายพี่ นี่พี่น้องผู้หญิงจะคิดปะนั้น เอ๊ะฉันไม่ฟังเลยเรื่องคนชายพี่ แต่นี่พี่น้องครับนี่แหละเป็นเรื่องคนหญิงด้วย เพราะอะไรพี่น้องแต่เดี๋ยวพอเล่นกันถึงเรื่องแอดดงแอดดอเรื่องนับกอแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงจะรู้ว่าโอ้สิทธิของฉันนี่นับกอวันละกี่บาทนี่ มีสิทธินั่น นะ เบอร์พวกว่าเมีย <coughs> รวยเหลวฉันปักไห้ก็ได้ ไม่ใช่พวกว่า เรื่องของเมียพี่เนาะ เนี่ย นับกอที่ต้องให้อาหารการกินนี่พี่น้องถ้าผู้จนให้ประมาณนั้นถ้าผู้ปานกลางต้องให้ประมาณนั้นถ้าผู้รวยต้องให้ประมาณนั้น เขากำหนดที่ผู้พี่น้อง นะ แต่ถ้าหากว่าผู้ไม่ให้ก็ต้องไปเคลียร์กับเมียนั่นแหละ เอ้น้องตำเปลือลำบังก็เบื่อเศร้าว่าปโนปนีเราก็หาล้านหาล้านหมาก็เลยนะนับก็ไม่ประคิดพี่น้องอ่ะเมียว่าไม่พือบัง500 อ้อยดีนั่นพี่น้องไอ้วันที่เราไม่ยากันไม่พลือ เยอะ ไอ้บังตั้งเบ้เลยพี่น้องพอยาวันไหนปั๊บแต่เดี๋ยวนี้พี่น้อง บัวยิงมันรู้กฎหมาย มันว่านี้เลยนะตัวมัม พวกชานนี่ชานเขียนวันที่ว่าเลยพี่วันที่1 สิงหาคมพวกไม่จ่ายนับกอ2 สิงหาไม่จ่าย3ไม่จ่ายมันจดไปชาติพี่น้อง อย่างบางเดือนมันนายช่องวนดอกชานเขียนเลยวันที่15ที่30ที่หนึ่ง ตกลงวันที่ว่าเยกันพี่น้องเมียเอามา ตารามกลางวาวเลยมาดีกับตัวมั้ง ผัวติดดีไม่จ่ายน้ำกอให้เมีย พอเลิกปั๊บมาจะเลิกเปล่าไปน้องเสียดีด้วย <laughs> เสียดีด้วย ได้ไหมอันนี้เมียรู้กฎหมายหูกลมว่าด้วยเรื่องนับกอ ไอเราคารู้กันพี่น้องบันทึกกันเล้งไว้แล้วนะตั้งแต่นั้นมาตรงนี้เรามาล้านกันเลยนะเมียว่าจานอาล้านหมด500 <laughs> ไม่เยอะ เมียพวกเราแกเมียพวกเราแกเพียงนะเนาะเราอยู่กันได้เรามาเราหาล้านกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นสิทธิที่ผู้หญิงจะต้องเรียนรู้เหมือนกัน เนาะเรียนรู้ จนกระทั่งผู้หญิงบางส่วนพี่น้องเข้าใจว่า หุงข้าวทำกับข้าวซักเสื้อผ้าให้ผัวโอ้ยวาญิบบนเมีย นี่เขาจะบันนันพี่น้อง กวาดขยะ ดับบ้าน จริงๆแล้วไอ้นี่ไม่ได้วาญิบบนภรรยาเลย <laughs> ไม่ได้วาญิบนั่นพี่น้อง พอไม่วาญิบถามว่าวาญิบบนใครพี่น้องนี่วาญิบบนโบเราสามี เนี่ย ฉันอย่าบอกมันว่าแต่เดี๋ยวถ้าบอกเมียนไม่ทำจานเหนื่อยนะตัดยางเหล่มันต้องอุ้งกามันกินลาพี่น้องกวาดหญ้าลาว เราไม่ยอมบอกพี่น้องห้าปิดหลักยบเลย เห็นไหม ถึงเพราะฉะนั้นถามว่าวาญิบจำเป็นต้องบอกไหมพี่น้องต้องบอกให้เมียได้รู้ กับผัวไม่บอกกับเมียต้องมาฟังเองเลยพี่น้องนะมาเรียนเองได้รู้ถึงสิทธิหน้าที่ของตัวเอง ไม่วาญิบก็จริงพี่น้องผู้หญิงรับไปเดี๋ยวนะข้าวไม่หุ้งเหล่านะวะเนาะ ไม่วาญิบก็จริงพี่น้องแต่การที่ผู้หญิงเก็บคะแนน เขาเรียกคะแนนเก็บเนาะ <coughs> หุงข้าวให้ผัวคิดมัดต่อสามีสร้างความเรโดให้กับผัวพึงพอใจผัวใบใจเนแต่เมียหุงข้าวให้ทำกับข้าวให้ซักผ้าให้ไม่เยอะ ไอ้นี่แหละเป็นช่องทางประตูเท ทำให้ผู้หญิงได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างง่ายได้ ช่องกำไร นะ แต่ต้องรู้ว่าไอ้นี้ถ้าฉันไม่ทำก็ไม่บาป เพราะหน้าที่ของ สามี เนี่ยพี่น้องเนี่ยที่เซนาอุมารนี่นะบิลคอตอบอัลฟารูกพี่น้องคนที่โหดเหี้ยมนั้น แหน่งเหมือนกันพี่น้องตั้งเหี้ยมปะนั่นเลย แหน่งกับเมียนางดาเปลียงเปลียงเปลียงปะเนี่ยพี่น้อง ไอ้โนมาถึงที่ปรึกษาคอลิฟะว่าเมียจานปวดหัวจังเลวพี่น้องอะพอเห็นของเซนาอุมารก็เหลียวว่าลบที่ว่านั่นแหละแกเห็นหลังก็วักมือท่านเรียกมา เล่ของฉันนี่อินดีว่าของตนของตนนี่นักหน้าเลือเอ็ดว่ะ เลยสนาอุมาตว่าที่ฉันไม่ด่าไม่ว่าไม่ตำหนิเมียนั้นภรรยานั้นพี่น้อง มันด่ามันเล้งมาเลยนะมันเล้งได้วันยังคำมันเล้งไป สนาอุมาตมันนึกถึงความดีของภรรยา ดีเพื่อพี่น้อง สนาอุมาตว่าซักผ้าก็มันซัก เลี้ยงโลกก็มันเลี้ยง นะ ตามจริงเลี้ยงโลกนั้นวาญิบบนเมียนี่พอเกิดปั๊บวาญิบเมียต้องให้ลูกดื่มนุ่มนั้นพี่น้องเหล็ก3วันเรกหรือ7วันเรก หรือหนึ่งที่เอ็มครั้งเรกนู้นพี่น้องหลังจากนั้นหน้าที่ของผัวทั้งหมดที่จะหานุ่มมาให้ลูก นี่แต่พูดถึงหน้าที่วาญิบนั้นพี่น้อง เมียเกิดเสร็จวาญิบหัวนุ่มที่ดีเลือดที่สุดของนุ่มของภรรยาพี่น้องนะ1 ครั้งหรือบางคนว่า3 ครั้งให้ลูกกินเอ็มหลังจากนั้นไม่วาญิบ บัวเราเนี่ยเลย แม่นุ่มยังไม่ตรงไหนเว้ยนะมันกินนมปองหรือมันพันผือเว้ย หน้าที่บัวเราทั้งเพ เสนาอุมาตพอเห็นคุณค่าของภรรยาพี่น้องพากับมันสักกาวกับมันหุ่งโหลกับมันเล่นั่นแหละเสนาอุมาตว่าที่ฉันนั่งเน่งพอได้แล้วนะมันเล้งไปเลย ด่าไปนัวไป เนาะคนหญิงมันว่าเดียวใจเดียวพี่น้องผมเม็ดดิดก็ ไปบังมันเย็นเป็นนัด คนโดนแล้วไปหากับข้าว เสร็จไปเสีย เยอะ เนี่ยพี่น้อง เนาะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเราก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันพี่น้องเนาะในเรื่องต่างๆเหล่านี้